คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่ที่งาน D1 Grand Prix Series Thailand Professional Drift นะคะ ซึ่ง drift โดยอิมามุระเป็นแชมป์นักแข่งญี่ปุ่นนะคะซึ่งเป็นแชมป์มา 3 ปีซ้อนเลยทีเดียว รวมทั้งPTT Performa Team นะคะ ที่กำลัง drift อยู่ตรงนี้เมื่อกี้สักครู่หนึ่งไอมีโอกาสได้นั่งรถ drift นะคะ กับคุณเดดาวิเดนะคะ ซึ่งสุดยอดเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปติดตามในงานรายละเอียดกันต่อว่าจะเป็นยังไงค่ะ
お待ちどうさま。喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで。世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番。 Jump around さうちらの出番。テリヤキ boys in the place to be 見せてやろうオリジナル VIP。
Many, many diamonds dangling. Bag full of money we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me. All the above 'cause you can't get in. I don't want no problem because me professional.
ค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณพีทนะคะ อยากให้คุณพีทช่วยพูดถึงD1 Performa Team PTT Performa Team นิดนึง
ครับก็ PTT พม่า Drift Team นะครับก็เป็นทีมของคนไทยเราเป็นทีมของปตทซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงพลังงานนะครับ ก็จริงๆแล้วก็คือเป็นทีมของคนไทยแท้ๆเลยนะครับ แล้วก็ product ของเราที่ใช้บนรถก็คือเป็น product ของไทย เป็นตัวปตทน้ำมันเครื่องน้ำมันทุกๆอย่างที่ปตทผลิตเราใช้บนรถจริงๆนะครับ แล้วก็ D1 เป็นรายการจากญี่ปุ่นที่ เป็นผู้ริเริ่มการแข่งขัน drift นะครับจากทั่วโลกก็คือเริ่มต้นจากรายการนี้เลย แล้วก็ ถูกแตกยอดไปเป็นรายการอื่นๆณวันนี้ก็รายการในปี 2012 ณวันนี้รายการ D1 Grand Prix เนี่ยก็มาถึงเมืองไทยแล้วนะครับ แล้วก็มาจัดที่เมืองไทยกรรมการผู้จัดทั้งหมดเป็นญี่ปุ่นหมดเลย ก็มาตามหานักแข่งไทย ที่เป็นระดับหัว เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทย แล้วก็พานักแข่งญี่ปุ่นมาสู้กับเราที่นี่ แล้วก็ผู้ที่ชนะนะครับก็จะถูก รู้สึกประมาณ 4ตำแหน่งก็พากลับไปแข่งที่นู่นด้วยนะครับ ก็ เป็นการยกระดับมอเตอร์สปอร์ตของเมืองไทยขึ้นสู่ระดับมืออาชีพอีกระดับหนึ่งก็ส่วนมากนักแข่งที่ลงส่วนมากก็จะเป็นแล้วคือ อย่างทีมใหญ่เนี่ยนักแข่งทุกคนก็จะเป็นนักแข่งระดับเทพอยู่แล้ว ทุกคนเก่งมากนะครับ คือ พอถึงระดับหนึ่งแล้วนักแข่งเนี่ยฝีมือจะใกล้เคียงกัน ทุกวันจะเป็นวันเป็นการช่วงชิงจังหวะ และโอกาสของแต่ละคนที่มีไม่เหมือนกันมากกว่า ก็สำหรับนักแข่งท่านผู้ชมและนักแข่งมือใหม่ที่สนใจการแข่งขันนะครับเบื้องต้นคงต้อง มันเป็นกีฬาที่จะต้องมีการฝึกซ้อมเยอะนะครับ ก็คงต้องฝึกซ้อมดีๆ แล้วก็หาผู้แนะนำที่สามารถแนะนำคุณให้ถูกจุด แล้วก็ไปให้ถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุดนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ บนถนนหลวงไม่ใช่ทาง ไม่การตอบโจทย์ที่ดีในการฝึกซ้อมหรือการขับขี่ที่ใช้ความเร็วนะฮะก็พยายามหาลานกว้างๆอย่างที่เราวิ่งอย่างนี้ที่เป็นลานปิดนะครับ แล้วก็ พยายามมันจะมีรายการเล็ก ๆ ที่สามารถไปจอยได้ก่อน ก็ลองไปวิ่งดูก่อน แล้วก็หาประสบการณ์แล้ว ถ้าฝีมือเราดีแววเราดีนะครับ ไม่พ้นสายตาแมวมองแน่นอน เพราะว่าทุกสนามเนี่ยก็จะมีนักแข่งที่ก็จะมีทีมแข่งที่ไปมองหานักแข่งใหม่ๆอยู่ตลอดนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมงาน D1 Grand Prix Series นะฮะ D1 Thailand Grand Prix Series เนี่ยนะฮะผมก็ว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆ เพราะว่างานนี้ก็ถือได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของวงการ drift เลย
ถูกต้องครับ
นะฮะสำหรับการแข่งขันนะฮะจากญี่ปุ่น ก็มีจัดขึ้นแล้วที่ประเทศไทยลิขสิทธิ์ถูกต้อง โอ้โห ทั้งนักแข่งเองทั้งคนดูผมว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยพร้อมอยากดูอยากแข่งกันแบบสุดๆ แน่นอน
ครับ
รวมไปถึงดีใจมากที่วันนี้เนี่ยเราได้มาเหมือนว่าขับ demo run
ครับผม Demo Run ครับ
Demo run ฮะ
Demo run สวัสดี
ครับผม
เอ็มมาด้วยฮะ
ครับพี่เอ็ม
ครับ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะที่ได้มีอิมาอุระแชมป์โอ้โห3 ปี
โอ้ย
ใช่
ซ้อน ได้วิ่งกับเขาแล้วก็ปวดหัวดีนะ
เป็น ครับ <laughs> นี่เขาไม่ได้เอารถเขามาเขาวิ่งเอา
สนุกสนุกสนุก ใช่
รถคนไทยรถคนไทย
รถ บ้านเราวิ่งครับ
ใช่เอาเป็นไงบ้างวันนี้สำหรับงาน D1 ครับ
ครับดีครับผมก็เป็นงานที่ คนทั่วประเทศให้ความสนใจ แล้วก็ เรียกว่า D1 เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ เพราะเป็นงานแรกที่จัดการแข่งขัน
ใช่
drift ขึ้นมานะครับแล้วก็มีสาขาเนี่ยทั่วโลกเลย
ใช่
ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งแห่งนะครับเป็นที่แรกในเอเชียด้วยซ้ำ
อืม
ที่นำมาแข่งนะครับ
ใช่ครับ
ผมก็ตื่นเต้นมากเพราะว่า ความฝันผมอยากครั้งหนึ่งอยากไปแข่ง D1
แต่ตอนนี้เขายกมาให้
แต่ตอนนี้เขามาแล้วผมก็แข่งที่นี่เลย
มาแล้วที่เมืองไทย
ไม่ต้องเสียตังค์แพงมากด้วยฮะโจ้เป็นไงฮะ
ดีใจฮะเราแทนที่เราจะต้องเดินทางไปแข่งกันนักแข่งญี่ปุ่นที่นู่นนะฮะแต่นักแข่งญี่ปุ่นบินมาแข่งกับเราที่เมืองไทย
เออดีนะ
ดีนะดีสบายมากๆเลยนะฮะ ดู VIP มากนะฮะ
คือเขาอยากแข่งกับเรามากถึงขนาดต้องยกรถมาหาเรา
เขาไม่ได้อยากแข่งหรอกเราอยาก
<laughs> เราอยากแข่งกับเขา
จ้างเขามา
<laughs> นะฮะดีฮะดีฮะ
ครับผม
ครับ สำหรับนักแข่งมือใหม่นะครับก็ อย่างเดียวที่ฝากครับ ฝีมือไม่ต้องอาศัยหน้าตานะครับ ล้อเล่น หน้าตาไม่เกี่ยวครับอาศัยฝีมือครับก็ใครที่ อยากจะเริ่มฝึกฝนนะครับลองดูจากในคลิปจากอะไรก่อนก็ได้คลิปดิฟนะครับอย่าไปดูคลิปอื่นนะครับ
คลิปโจ้ไฟไหม้
ครับผม
ฮะคลิปโจ้ไฟไหม้คลิปโจ้หมุนคลิปพี่เอ็มหมุนคลิปพี่พีทชนเดย์
พอแล้วพอแล้วเอาพูดเลยครับ
โอเคอ๋อใช่ละ
ครับผม ฝากหน่อย
ก็ฝากนะฮะอยากจะให้น้องๆนะฮะเข้ามาฝึกมาซ้อมนะฮะหัด drift ในสนามดีกว่านะฮะเพราะว่าข้างนอกนี่อันตรายมากมีทั้งคนมีทั้งสัตว์มีทั้งทุกอย่างเลยนะฮะที่สามารถจะตัดหน้าเราได้นะฮะแล้วก็ทีม CT Performa Drift Team นะฮะคนไหนที่อยากจะมาเรียนนะฮะเราทุกเรายินดี นะฮะที่จะสอนให้คำแนะนำได้ครับ
ก็200เซวิโลให้เช่าได้
ได้ครับชัวร์ฮะ
ยิ่งจะเป็นผู้หญิงฟรี
น่ารักฟรี
อ่ะอย่างไรก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะอย่างที่พี่เอ็มบอกครับว่าถ้าจะแข่งกันก็อยากให้มาแข่งในสนามใครที่อยากลองก็มาหาพวกเราได้ แต่ที่สำคัญครับใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการแข่งขัน drift อยากจะให้มาชมนะครับกับ D1 Thailand Grand Prix Series ครั้งนี้นะฮะสนามแรกวันที่ 30 มิถุนายนและ 1 กรกฎาคมนะฮะที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีนั่นเองยังไงอยากให้มาช่วยเชียร์ทีม PT มา Drift Team รวมไปถึง นัก drift ชาวไทยด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.
はい、私テリヤキボイスあっという間吹き飛ばすノイズ慢心してますんでゲットペンの数も増えてます。ベーシックはサプライズでマジ毎日が危ないぜ。忍者風賢者風だけど芸者フェイクの惑星からのシャ
See me in the parking lot. 7-Eleven is the spot.
じゃあまずですね、自己紹介お願いします。
はい、D1 グランプリチャンピオン今村陽一です。
เขาชื่ออิมาอุระนะครับ เป็นแชมเปี้ยนนะครับสี่สมัยเลยครับผม今回に買いに来て、まあどういう活動をするか聞きたいです。
まあタイのね、ドリフトをまあ盛り上げたいっていうのが一番の僕の
อันนี้เป้าหมายของเขาที่เขามาในครั้งนี้นะครับก็คือเหมือนกับขยายวงการ D1 ให้คึกครื้นมากขึ้นกว่าเดิมครับผมのなんかドリフトがまあしたい人になんか一言お願いします。
とにかくすごくこうパフォーマンスのあるスポーツなので、ぜひね、見るんではなくて、やっぱ体験してね、ぜひその辺の醍醐味を味わってほしいなと思います。
ครับผมก็คือเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับเรื่องของการแข่งขัน drift เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเน้น performance นะครับยังไงเนี่ยแค่ดูเนี่ยมันก็คงยังไม่มันสะใจเท่ากับมาลองนะครับยังไงเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้ามาลอง drift ดูครับแล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไงจริงๆนี่มาドリフトドライバーですねどういう道にまあ歩いていくかまあ初めからどういう
うんうんうん
やればいいかな。
うんうんうん、まあとにかく車をね、まず買わないと。
そうですね。
はい、買ってでオプションというね、雑誌もありますので、そういうので情報を集めて、まず入門して、でとにかく車をねこう操るというものの楽しさをまず覚えてほしいなと思いますけどね。
นะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าในการเข้ามาการเข้าแข่งขันนะครับเบื้องต้นเลยขอก่อนอื่นเลยมีรถก่อนครับยังไงซื้อรถก่อน แล้วก็เตรียม option ให้พร้อมนะครับเพราะว่ารายการเนี่ยที่เนี่ยมีอยู่แล้วหลายรายการนะครับแล้วก็เหมือนกับเตรียมความพร้อมให้สมบูรณ์แล้วก็ค่อยค่อยเป็น step เข้าร่วมการแข่งขันในแต่ละรายการเข้าไป
あとタイにも上手なドリフトドライバーがいっぱいいるので、そういう彼らに教えてもらうっていうのも一つじゃないかなと思います。
แล้วครับแล้วก็เขาบอกว่าเมืองไทยเราเองเนี่ยค่อนข้างจะมีนักแข่ง drift นะครับอยู่หลายคนนะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็ฝีมือเก่งนะครับยังไงเนี่ยอาจจะให้คนเหล่านี้นะครับเป็นผู้ที่คอยชี้แนะก็ได้เป็นอีกหนทางหนึ่งタイに関することを感想でご感想をお願いします。
まあすごくね、みんなね、こう向上心を持ってドリフトに臨んでるし、ドリフトに対してすごくみんなこう真剣に取り組んでいるので、今からね、どんどん伸びるんじゃないかなと思って楽しみです。
はい、ยังไงเขาฝากเกี่ยวกับเขาฝากเป็นเรื่องของการ drift ดีกว่าครับก็คือเขาบอกว่าในการที่เข้ามาเนี่ยเขาต้องการที่กระตุ้นวงการ drift นะครับยังไงเนี่ยเขาเองเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะคอยกระตุ้นวงการ drift ในเมืองไทยนะครับให้ขยายตัวก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
すごく素直だから、必ずドリフトがね、うまくなるし、伸びる国だと思ってます。
แล้วเขาก็มั่นใจอย่างแน่นอนว่าประเทศไทยเราจะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่วงการ drift จะก้าวไปข้างหน้านะครับอย่างไม่หยุดยั้งอย่างนี้ดีกว่าいつまでですね台湾
今週僕いるのですか、滞在するのは、2日までです。7月の
อยู่7月の
2日。
2日อยู่ถึงประมาณเดือนหน้าครับประมาณวันที่2ครับผมยังไงถ้าสนใจก็มาคุยได้เลย
Let's go, let's go.